สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะวันนี้นุ่นนุ่นจะทำกินเมนูผัดดอกไม้นะคะเดี๋ยวนุ่นจะทำให้ดูนะคะ นุ่นเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหมูสับ ถั่วงอกหน่อไม้ซอยแล้วก็เครื่องไม่ได้มีอะไรมากนะคะมีแค่กระเทียมหอมแดงพริกตะไคร้นะคะตอนนี้นุ่นต้องขออนุญาตต้องตำพริกกระเทียม ตำพริกเสร็จนะคะใส่หอมแดงนะคะหอมแดงนุ่นไปซอยมานะคะแล้วก็ตะไคร้ กระเทียมนะคะใส่ไปเลยนะคะ ตำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กระทะก็ร้อนแล้วใส่น้ำมันแล้วนะคะ นี่น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่พริกแล้วนะคะพริกที่เราตำเอาไว้นะคะ คั่วให้กลิ่นหอมแป๊บหนึ่งนะคะแล้วค่อยใส่หมูนะคะ นุ่นจะใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ พอพริกกระเทียมพอกลิ่นสุกใช่ไหมคะกลิ่นเริ่มหอมแล้วก็ใส่หมูสับแล้วนะคะ รอให้หมูสุกก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ดอกไม้นะคะเสร็จแล้วก็ใส่ถั่วงอกตามเพราะถั่วงอกอะโดนความร้อนนิดเดียวก็กินได้แล้ว เพราะฉะนั้นให้หมูสุกก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ปรุงรสแล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ นี่ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ใส่ชูรสนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะใส่ไม่เยอะนิดเดียว ไม่ชอบเค็มนะคะ พอสุกแล้วนะคะหมูสุกแล้วกลิ่นหอมมากเลยนะคะใส่ดอกไม้ตามนะคะนี่ เสร็จแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะนี่ ซอสปรุงรสอร่อยมากเลยนะคะไม่ต้องใส่ซอสหลายๆอย่างนะคะใส่แค่ซอสปรุงรสอย่างเดียวก็พอนะคะ ทีนี้ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้มันแห้งนิดนึงนะคะนุ่นชอบแบบแห้งนะคะ ถ้ามีน้ำเดี๋ยวจะใส่ถั่วงอกน้ำมันจะเยิ้มออกมานะคะนุ่นเลยตั้งใจตั้งใจให้ผัดให้มันแห้งนะคะ เวลาผัดนะคะถ้ามันติดกระทะแบบนี้นะคะมันจะกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยมากก็ด้วย นะคะ ใส่ถั่วงอกแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมกลิ่นตะไคร้ กลิ่นหอมหอม สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ อีกหน่อยเดี๋ยวถั่วงอกมันจะยุบลงเยอะนะคะ ทำแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ ผัดเสร็จแล้วนะคะวันนี้นุ่นจะผัดใส่ซอส ปรุงรสนะคะ ผัดเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะผัดดอกไม้ใส่ถั่วงอกนะคะ น่ากินไหมคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้าดูแล้วก็กดไลค์กด subscribe ช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ